เคยถามตัวเองกันไหมครับว่าในวันที่ทุกอย่างมันดูมืดมนไปหมดเนี่ยชีวิตเรายังมีความหมายอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันผ่านแนวคิดของ Victor E. Frankl ครับชายผู้ที่ค้นพบแสงสว่างในที่ที่มืดมิดที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ นี่แหละครับคำถามที่ผมเชื่อว่ามันจี้ใจดำเราทุกคนเลยนะ เวลาที่เราเจอปัญหาหนักๆ เจอความทุกข์ ความเจ็บปวด เราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ที่ทนทนกันอยู่เนี่ย มันเพื่ออะไรกันแน่ ชีวิตเรามันยังมีความหมายอยู่จริงเหรอคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ แล้วคนที่ให้คำตอบกับคำถามนี้ได้แบบทรงพลังสุดๆ เลยก็คือ Victor E. Frankl ครับ เขาเป็นผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันของนาซี ลองนึกภาพตามนะ สถานที่ที่เหมือนนรกบนดิน ที่ความเป็นคนแทบไม่เหลือ แต่ท่ามกลางความโหดร้ายนั้นน่ะ เขากลับค้นพบความจริงข้อหนึ่งที่ว่า ชีวิตเนี่ยมีความหมายเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสวยๆนะครับ แต่มันคือสิ่งที่พิสูจน์มาด้วยชีวิตจริง ๆ เอาละเพื่อที่จะเข้าใจคำตอบของแฟรงเคิลเราต้องเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกก่อนเลย นั่นก็คือความหวังครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่ความหวังแบบลมๆแล้งๆนะครับ แต่มันคือสิ่งที่แฟรงเคิลเรียกว่าสมอเรือแห่งจิตวิญญาณ ความหวังในแบบของแฟรงเคิลเนี่ย มันเจ๋งมากเลยนะ คือมันไม่ใช่การหลอกตัวเองให้มองโลกในแง่ดีไปวันๆ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติที่จะเชื่อว่า เฮ้ย ความเป็นไปได้มันยังอยู่นะ แม้ว่าตอนนี้มันจะมองไม่เห็นทางเลยก็ตาม มันคือการเลือกที่จะเชื่อครับ ภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลย ความหวังมันทำหน้าที่เหมือนสมอเรือที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้นะครับ ในวันที่พายุแห่งความทุกข์มันโหมกระหน่ำเข้ามา สมอนี่แหละ ที่จะทำให้เราไม่ลอยเคว้งคว้างไปทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราไม่ถูกกัดกร่อนจนหายไป พอเรามีสมอเรือที่แข็งแกร่งแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเจอกับพลังอีกอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน นั่นก็คืออิสรภาพสุดท้ายของมนุษย์ หรือถ้าจะให้เห็นภาพไม่ง่ายก็คือ ป้อมปราการแห่งจิตใจที่ไม่มีใครทำลายได้นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ต่อให้ร่างกายเราถูกจองจำ อิสรภาพทุกอย่างข้างนอกถูกพรากไปหมด แต่มันมีอยู่ป้อมปราการหนึ่งที่ไม่มีใครหน้าไหนจะเข้ามาแตะต้องได้เลย นั่นก็คือ จิตใจของเรา พื้นที่ที่เราจะคิด จะรู้สึก จะมีทัศนคติยังไงก็ได้ ซึ่งมันก็นำมาสู่แก่นของเรื่องนี้เลยครับ อิสรภาพสุดท้ายของมนุษย์ ก็คืออิสระในการเลือกทัศนคติของตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม อิสระในการเลือกหนทางของตัวเอง นี่คือพลังที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้ ต่อให้โลกภายนอกจะแย่แค่ไหนก็ตาม แล้วพอเราตระหนักว่าเรามีอิสระในการเลือกทัศนคติของตัวเองได้เนี่ยนะ โอ้โห มันจะนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในปรัชญาของแฟรงเคิลเลยครับ มันคือการปฏิวัติมุมมองที่เรามีต่อชีวิตแบบพลิกฝ่ามือเลย ปกติเนี่ยเรามักจะถูกสอนให้ถามว่า ฉันจะได้อะไรจากชีวิตบ้าง ใช่ไหมครับ แต่แฟรงเคิลบอกไม่ใช่ ลองพลิกคำถามใหม่หมดเลย ให้ถามว่าชีวิตคาดหวังอะไรจากฉัน เห็นความต่างไหมครับ มันคือการเปลี่ยนจากคนที่รอรับ มาเป็นคนที่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง การเปลี่ยนคำถามแค่นี้นะครับ ที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย จากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้บริโภคความหมาย เราจะกลายเป็นผู้สร้างความหมายขึ้นมาเอง จากผู้รอรับกลายเป็นผู้ให้ และจากการมัวแต่มองเข้ามาข้างในตัวเอง เราจะเริ่มมองออกไปข้างนอก เพื่อหาว่าหน้าที่ของเราคืออะไร ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำพูดของนีเชอร์ที่แฟรงเคิลยึดถือเป็นหลักเลยครับ ที่ว่าคนที่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร จะสามารถทนวิธีการได้แทบทุกอย่าง การหาเหตุผลที่จะอยู่ให้เจอเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ พอเรามีเหตุผลที่จะอยู่ที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยนะ เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุดได้ นั่นก็คือความทุกข์นั่นเองครับ แฟรงเคิลมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่ๆ แต่มันเป็นเหมือนเตาหลอมที่หล่อหลอมตัวตนของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมา การเปลี่ยนมุมมองต่อความทุกข์เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ใช่คำสาปที่เราต้องวิ่งหนี แต่ให้มองว่ามันคือบททดสอบที่จะเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา มันก็เหมือนไฟที่ใช้หลอมเหล็กนี่แหละครับ บางคนเจอความร้อนแล้วอาจจะแตกสลาย แต่บางคนกลับแข็งแกร่งและบริสุทธิ์ยิ่งกว่าเดิม เส้นทางของการก้าวข้ามความทุกข์มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง. คือเผชิญหน้ากับมันตรงๆเลย สอง. การเผชิญหน้านั้นจะทำให้เราได้ค้นพบความแข็งแกร่งข้างในที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามี และ สาม. เราจะก้าวมาเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นกว่าเดิม ผมว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะ มันก็เหมือนแผลเป็นนะครับ ตอนเป็นแผลมันก็เจ็บปวด แต่พอแผลมันหายดีแล้ว ผิวหนังตรงที่เป็นแผลเป็นนั่นแหละ จะแข็งแรงที่สุด ความทุกข์ก็เหมือนกันครับ เมื่อเราผ่านมันไปได้ มันจะทิ้งความแข็งแกร่งและความเข้าใจชีวิตไว้ให้เรา เอาละครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันกำลังนำเราไปสู่ข้อสรุปสุดท้ายที่ทรงพลังมากๆ นั่นคือการมองว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมันคือภารกิจส่วนตัวครับ เป็นการตอบรับเสียงเรียกของชีวิต หัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือเป้าหมายของชีวิตจริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความสุขก็ได้นะ แต่คือการทำความรับผิดชอบที่มีแต่เราเท่านั้นที่ทำได้ให้สำเร็จ ชีวิตเหมือนมอบภารกิจให้เราแต่ละคน และหน้าที่ของเราก็คือทำให้มันลุล่วง แล้วไอ้ภารกิจที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็คือการพูดว่า yes หรือตอบรับกับชีวิต ยอมรับชะตากรรมด้วยความรับผิดชอบ คือการออกไปค้นหาว่ามีหน้าที่อะไรที่กำลังรอเราอยู่ คือการสร้างความหมายผ่านการลงมือทำ และสุดท้ายคือการอดทน เมื่อเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะการอดทนได้มันก็คือชัยชนะอย่างหนึ่งเหมือนกัน สุดท้ายแล้วคำถามที่แท้จริงมันจึงไม่ใช่ว่าเราคาดหวังอะไรจากชีวิต แต่มันคือคำถามที่ชีวิตต่างหากที่กำลังรอคอยคำตอบจากเราอยู่เงียบๆว่า แล้วชีวิตจะคาดหวังอะไรจากตัวเราได้บ้าง และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมายอย่างแท้จริง